โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ในเกม FIFA ONLINE4 เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปแจกรหัสนะครับก็ซึ่งวันนี้เป็นวันที่2นะครับผมวันที่3ก็เซิร์ฟก็จะปิดปรับปรุงนะผมเอาคลาสใหม่เข้ามาเป็น NTG แล้วก็ตำนาน New Icon นะครับตำนานใหม่นะครับแล้วก็ 20 UCL นะครับผมเข้ามามี3คลาสด้วยกันนะครับผมซึ่ง NTG หรือ NGT วะน่าจะเป็น NTG แหละเข้าก่อนเขาบอกว่าเห็นมีคนบอกว่าเขาเข้าก่อนเซิร์ฟเกาหลีอีกนะครับผมปี NTG นะที่เซิร์ฟไทยเราจะนำเข้ามานะครับผม ก็เลยจะทำคลิปแจกรหัสไว้ก่อนแล้วกันนะผมค่อย เซิร์ฟเปิดแล้วค่อย เอาเฮียอะไรเนี่ยเซิร์ฟเปิดแล้วค่อยลงคลิปนะครับผมทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละผมว่า ID นี้ full team อะไรนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้ว <laughs> แฟงไลกาดก็คือตีบอก5แตกไปแล้วทีนึงนะกลับมาตีใหม่ครับช่วงนี้มูลค่าทีมก็ค่อยๆลดลงเลยนะครับ <laughs> โอ้โหแตกพอขี้เกียจตีละ บวก5ไม่ติดสักทีครับตัวนี้ ติดอยู่ตัวเดียวอยากใช้ตัวอยากใช้นี่ตีโคตรยากเลยนะครับผมโอเคมาเรามาดูที่ทีมของเรานะครับผมซึ่งทีมนี้ก็จะเป็น full team TC นะครับผมโอเคมาเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับผม ทุยดินพันเอาใหม่เริ่มจากตัวแรกเลยลักกันนะครับซึ่งผมก็ใช้เป็นมาโคลอยส์นะครับผม stat ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมใช้เป็นปีกซ้ายนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าผมใช้เป็นคาริมเบนเซม่าครับโอ้โหดู stat ฮะ เย็ดเคโคตรโหดนะขนาดปี TC ปีโคตรเก่าเลยนะปีนี้ เวลยังไม่ถึง5เลยนะเวล4แล้วก็หลุยฟิโก้ฮะ ทีมนี้ทุกคนน่าจะชอบนะหวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะมูลค่าทีมไม่เยอะนะครับผม 3,134 M นะครับแล้วก็มีเงิน M ติด 109 M นะครับผม ทุกคนน่าจะชอบนะหวังว่านะ ดู stat overall เพิ่ม5เลยนะครับทั้งหมดนะดีไม่ดีเยอะกว่า5อีกด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับ team color ของเรามาเริ่มจากกองกลางตัวรุกครับผม ใช้เป็นมิเชลบัลลักครับผมส่วนมากผมใช้แต่แผนนี้นะ 4-1-1-1-3 นะครับแล้วก็ เนียงโกลันนะครับผม CM ตัวนี้ stat ไม่ค่อยเยอะนะแต่เล่นโคตรดีฮะยิงไกลโคตรดีครับทุกคนดูความอึดดิ โคตรเย็ดเคเลยก็กลางตัวรับก็ผมจาวีมาติเนสครับผมโหดใช้ได้ครับแบ็กซ้ายเป็นอาราบานะครับผมแล้วก็กองหลัง2ตัวเซนเตอร์แบ็ก เอ้ยเซนเตอร์เฉยๆ เซนเตอร์นะครับ2ตัวเป็นใช้เป็นมัสฮุมเมลกับลาเฟลวารานนะครับผมวารานเล่นโคตรดีเลยทุกคนฮุมเมลก็ใช่ย่อยนะเนี่ยตัวสูงมงดีฮะ ก็กองขวา <laughs> แบ็คขวานะครับผมใช้เป็นโจชัวคิมมิดนะครับผม ส่วนประตูใช้เป็นจานโอบักนะครับ โอบักโอบรักโอบรัก107เลยนะ stat เยอะสุดใครวะในทีม มี108เนาะหลุยฟิโก้ แล้วก็คิมมิดนะครับส่วน107ก็มีโอบักวาราน เบนเซม่า106ก็มาติเนสอาราบาบัลลัก105ก็ฮุมเมล104มาโคร้อยครับส่วน103ไม่มีมา102เลยนะครับ ส่วนตัวสำรองครับเฮนันเคสโบฮะ นี่คือเวลเต็ม102ยังไม่ลงทีมด้วยนะ แกเรตเบลฮะ stat 102เช่นกันนะเดี๋ยวให้ดู stat นิดนึงอันนี้คือเคสโบครับ ลองลงดูเป็น ตัวนี้ปั๊บ107เลยนะ stat เท่าเบนเซม่าเลยครับ แล้วก็แกเรตเบลฮะ คือเวล5ก็จะ108เท่าหลุยฟิโก้พอดีครับตัวนี้ นี่ฮะแกเรตเบลก็ราอูกาเซียฮะ stat 99ครับนี่คือยังไม่ลงทีมครับ เซอร์คิโอบูสเกตครับผม นี่คือยังไม่ลงทีมเหมือนกันนะครับ stat 102เวล4ลงทีมก็โอ้โห108เลยนะ เจ็ดเค108เลยนะ นี่คือเวล4นะเวล5ก็คือ109เลยอ่ะ โหเย็ดเคโหดเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ stat ไอ้โหดอยู่นะทุกคนขนาดปีกากนะเนี่ยก็คือถ้าเป็น full team แบบนี้คือมันบวกเยอะไง overall เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังแล้วกันนะผมว่าที่ผมเล่นมาตัวไหนดีไม่ดีนะครับนะมาดูไปทีละตัวครับผมจอร์ดี้อัลบาครับเวล5ก็ stat 101พอดีเนาะก็มิรันดาฮะ stat 99ครับ แล้วก็ตัวสำรองครับผมเตอร์สเตเก <laughs> ลิ้นพันอีกแล้วโอ้โหทำคลิปทีไรลิ้นพันตลอดเลยเตอร์สเตเกนครับผม แล้วก็ CM ตัวเสริมเลยนะครับ พอสโคครับผม ก็จะมี UCL ปนมานะครับเป็นโรเบโตฟิมิโนฮะ แล้วก็เลม่าครับไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเหมือนกันตัวนี้เลมาหรือเลม่าสักอย่างเนี่ย แล้วก็โอเวอร์มาสครับผม ปีกซ้ายครับ speed ต้นความเร็วมาเต็มฮะ แล้วก็ NHD ครับผมลินนิเกอร์ฮะ ตัวนี้เวล2อย่างนะไม่ได้ใช้ด้วยตัวนี้ไม่ได้ใช้ใครก็ไม่รู้ มิโตวิชนะครับบวก5เวล1ด้วยนะเนี่ย แล้วก็พิสเช็คครับผมแบ็คขวา เวล4 stat 97แล้วก็เอดินดิเชโก้ฮะตัวนี้ ผมจะหยิบตัวที่ผมไม่เคยเล่นอ่ะมาใช้นะครับผมทุกคนอย่าไม่ต้องสงสัยเลยทำไมผมถึงใช้พวกนี้เพราะว่าผมไม่เคยใช้นะครับวารานนี่ก็ไม่เคยใช้เลยขนาดสาวกมาดริดนะเนี่ยมาดริดยัง <laughs> ผมยังไม่เคยใช้เลยนะ สาวกมาดริดแต่ช่วงนี้เทมาทางเลสเตอร์มากกว่านะครับทุกคน ทุกคนน่าจะรู้ดีถ้าใครดูช่องผมนะจะรู้ดีว่าผมชอบเลสเตอร์มากนะครับ แล้วก็ฟาบินโญ่นะครับผมโตริโซ่ครับ CM อีกหนึ่งตัว แล้วก็มีลูดิเกอร์ครับผมกองหลังแล้วก็มันดิ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเหมือนกันนะมันดี้อะ เบสองแล้วก็มีเตียโกซิลวาครับ แต่ก่อนว่าจะทำทีม full เชลซีนะครับขี้เกียจนะครับก็เลยทำแบบ TC ไปเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ทุกคน ก็เหมือนเดิมครับกติกาก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมไปตอบกลับคอมเมนต์ใครก็คือ ผมจะบอกแล้วกันว่าให้ inbox มานะครับเหมือนเดิมนั่นแหละผมจะไปตอบกลับคอมเมนต์นะครับสำหรับใครที่เคยได้แล้วก็จะไม่สามารถรับ ID นี้ไปนะครับจะให้คนที่ยังไม่เคยได้ รหัสจากช่องผมไปนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวให้ดู team color แป๊บหนึ่งนี่ฮะ single club ครับ full team เชลซีฮะ ก็คือ TC 10 คนขึ้นไปนะบวก overall และความอึดนะครับบวก 3 แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมมีอยู่6ตัวนะครับ บาเยิร์นมิวนิก6ตัวนะครับ ก็จะบวก overall ขึ้นบวก2นะครับ ถ้าครบ10คนนะครับ ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่แหละ อันนี้ขั้นสุดท้ายพอดีขั้นที่4ก็จะบวกเลี้ยงบอลจบสกอร์แล้วก็ overall บวก3นะครับ มีบาร์เซโลนา6คนนะครับ บวก overall บวก2เช่นกันครับ เยอรมันนะ overall บวก2เหมือนกันครับผม FP ก็186นะ มันก็จัด FC ได้แหละ FP FC เฮียอะไร จัด FP ได้แหละนะครับผมส่วนโค้ชนะครับโค้ชก็จะมีแค่1ดาวนะครับผมทุกคนเลเวล1ด้วย <laughs> ทีแรกว่ากะจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับให้ทีมประมาณ 5,000M แล้วค่อยแจกนะครับแต่รอไม่ไหวนะทุกคน ก็เลยแจกเลยละกันนะครับทุกคน มีโค้ชอยู่ประมาณเกือบ10นะ2 4 6 7 7คนเลยนะมาดูที่ shop ครับผมก็มี star point อยู่ 4,000 นะเก็บต่อแล้วกัน <laughs> เอาไปสานต่อแล้วกันเก็บมาซื้อพวกการ์ดนี้ ID หลักผมใช้นี้ไปแล้วนะ 40,000 ของฟรีน่ะผมมันสายฟรีอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เก็บมาได้บาติซิโอนะครับตัวละ 400M นะโคตรไม่คุ้มเลยนะบวก5เหี้ย ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นได้ตัวอะไรผมว่าไม่น่าคุ้มนะตั้ง 40,000 ได้ 400M อ่ะ แต่ของฟรีไงก็คุ้มแหละ บ่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูเนี่ย <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชื่นใจฝากกดไลค์ <laughs> ชอบใจไม่ใช่ชื่นใจฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มานะครับผมเดี๋ยวผมไปตอบกับคอมเมนต์นะครับถ้าผมตอบคอมเมนต์ใครแล้วก็กรุณา inbox มาภายใน5ชั่วโมงนะครับผม เช่นเคยครับเหมือนเดิมครับ โอเคสำหรับคนที่ไม่เคยได้นะครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ